คำพูดเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้าม ทั้งที่แท้จริงแล้ว มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง ในชีวิตมนุษย์เราอาจไม่รู้ตัวว่าทุกคำที่เราพูดออกไปมันไม่ได้หายไปกับอากาศแต่มันเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังหว่านลงบนผืนดินของจิตใจไม่ว่าจะเป็นดินที่แห้งแล้งดินที่ชุ่มชื้น หรือดินที่เต็มไปด้วยหินกรวดคำพูดก็ยังคงมีฤทธิ์ของมันเสมอหากเราหว่านด้วยความปรารถนาดีคำพูดนั้น ก็เหมือนเมล็ดที่พร้อมจะงอกงามเป็นต้นไม้แห่งกำลังใจ และความหวังแต่ถ้าเราหว่านด้วยความโกรธเกลียด หรือเยาะเย้ยถักถางคำพูดเหล่านั้นก็ หาจะกลายเป็นเมล็ดพิษที่ทำลายทั้งตัวเราและผู้อื่นได้ในที่สุด ในชีวิตประจำวันคนเราพูดกันนับพันคำต่อวันทั้งคำที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ ทั้งคำที่เราอยากให้ใครสักคนฟังจริงๆ และคำที่หลุดออกมาเพราะความเคยชิน แต่เราน้อยครั้งนักที่จะหยุดคิดว่าคำพูดเหล่านั้นกำลังถูกหว่านลงบนใจของใครบางคนหรือไม่และถ้ามันกำลังหยั่งราก มันจะเติบโตเป็นต้นไม้แบบไหนเราอาจเคยผ่านช่วงชีวิตที่มีใครบางคนพูด ประโยคหนึ่งกับเราแล้วทำให้เรามีกำลังใจอย่างเหลือเชื่อจนสามารถยืนหยัดและก้าวต่อไปได้ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เราแทบจะล้มเลิกทุกอย่างแล้ว และในทางกลับกันเราก็อาจเคยเจอคำพูดบางคำที่แทงลึกเข้าไปในใจทำให้เรารู้สึกด้อยค่าหมดศรัทธาในตนเองหรือแม้กระทั่งไม่กล้าที่จะลองอีกครั้งนี่แหละคืออำนาจที่แท้จริงของคำพูด หลายครั้งในสังคมเราจะเห็นคนใช้คำพูดกันอย่างไม่ระมัดระวังโดยคิดว่ามันเป็นเพียงการพูดเล่นๆพูดเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือพูดโดยไม่ตั้งใจจะให้ใครจำแต่ความจริง ก็คือคำพูดบางคำสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคนหนึ่งคนไปตลอดกาลได้คุณครูที่พูดกับเด็กนักเรียนว่า เธอไม่มีทางทำได้หรอก อาจเป็นการปิดกั้นอนาคตของเด็กคนนั้นไปโดยสิ้นเชิงในขณะที่คุณครูอีกคนที่พูดว่า ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ อาจเป็นการมอบปีกให้เด็กได้โบยบินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคำพูดหนึ่งคำที่เราพูดออกไปมันจะฝังรากลึกในใจใคร ครสักคนไปอีกนานเท่าไหร่ ถ้าเรามองคำพูดเป็นเมล็ดพันธุ์ เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าการพูดออกไปแต่ละครั้งไม่ควรเป็นเรื่องเลื่อนลอยเหมือนกับการหว่านเมล็ด โดยไม่สนใจว่ามันจะตกลงที่ใด เพราะเมล็ดทุกเมล็ดมีศักยภาพที่จะงอกเงยได้ทั้งนั้นบางคำพูดอาจจะงอกช้าแต่เมื่อถึงเวลามันจะเติบโตและมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราคิดบางคำพูดอาจกลายเป็นเงาหลอนในใจใครบางคนที่เขาต้องแบกมันไปตลอดชีวิตการตระหนักถึงสิ่งนี้ จะทำให้เราใช้คำพูดด้วยความรับผิดชอบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจการสั่งสอนหรือแม้แต่การเตือนสติ ความจริงอีกข้อคือคำพูดไม่ได้มีอิทธิพลต่อผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่มันยังย้อนกลับมาสร้างตัวตนของเราเองด้วยคำที่เราพูดซ้ำๆสะท้อนความคิดและความเชื่อที่เรามีในใจหากเราพูดแต่คำลบเช่นฉันไม่เก่งพอฉันทำไม่ได้คำพูดเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงในใจตัวเอง และในที่สุดมันก็จะเติบโตเป็นรากเหง้าแห่งความไม่มั่นใจและความกลัวแต่ถ้าเราเลือกพูดกับตัวเองด้วยความเชื่อมั่นและความหวังเช่น ฉันพยายามได้ ฉันกำลังเรียนรู้ คำเหล่านี้ก็จะค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่นใจและความเข้มแข็งที่หัก ล่อเลี้ยงชีวิตเราได้ในระยะยาว ดังนั้นการเลือกใช้คำพูดจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของมารยาท หรือความสุภาพแต่คือการเลือกหว่านเมล็ดพันธุ์ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเราเองหรือของคนรอบข้างทุกประโยคทุกถ้อยคำมีค่ามากกว่าที่เราคิดเพราะมันอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้ใครบางคนก้าวข้ามอุปสรรคที่ยากที่สุด หรืออาจกลายเป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งเขาไว้ตลอดกาล เมื่อมองลึกลงไปเราจะเห็นว่าคำพูดคือหนึ่งในมรดกที่เราทิ้งไว้ให้ผู้อื่น ได้ชัดเจนที่สุดชื่อเสียงเงินทองหรือสิ่งของอาจเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแต่คำพูดที่เราเคยพูดกับใครบางคนมันอาจอยู่ในใจเขาไปจนวันสุดท้ายของชีวิตและบางครั้งเขาก็อาจส่งต่อคำพูดเหล่านั้นให้กับใครอีกหลายคนเป็นเหมือนการปลูกป่าแห่งคำพูดที่งอกงามต่อไปไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจว่าคำพูดคือเมล็ดพันธุ์เราควรใช้มันอย่างระมัดระวังและมีสติพูดเมื่อจำเป็นพูดด้วยความตั้งใจที่จะสร้างไม่ใช่ทำลายและพูดด้วยความจริงใจที่จะมอบคุณค่าให้แก่ชีวิตของใครสักคนคำพูดอาจเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ผลลัพธ์ของมันชัดเจนและทรงพลังเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ทุกเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านวันนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเกี่ยวในวันหน้าและเราทุกคนต่างก็มีทางเลือกว่าจะหว่านคำพูดแบบไหน หากเราเปรียบคำพูดว่าเป็นเมล็ดพันธุ์จริงๆการหว่านมัน ก็ไม่ต่างจากการเพาะปลูกที่ต้องรู้จักเลือกเวลาดินและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ถ้าตกลงบนดินแข็งแห้งแล้งก็อาจไม่งอกงามในทางกลับกันแม้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ธรรมดาแต่ถ้าตกลงบนดินที่ชุ่มชื้น และได้รับการดูแลเอาใจใส่มันก็สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้คำพูดก็เช่นเดียวกันต่อให้เป็นคำพูดดีแค่ไหนถ้าใช้ผิดที่ผิดเวลาก็อาจไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่งดงามในขณะที่คำพูดง่ายๆธรรมดาแต่พูดด้วยความจริงใจและพูดในช่วงเวลาที่เหมาะสมมันกลับสร้างผล ตังมหาศาลให้กับคนฟังได้ ชีวิตเต็มไปด้วยตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอำนาจของคำพูดคนที่กำลังสิ้นหวังอาจลุกขึ้นมาได้เพราะใครสักคนบอกเพียงว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอเด็กนักเรียนที่คิดว่าตัวเองโง่อาจตั้งใจเรียนมากขึ้นเพียงเพราะครูบอกว่าเธอมีความพยายามมากกว่าที่เธอคิด หรือแม้แต่คนทำงานที่คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอาจกลับมามีแรงฮึดสู้เพียงเพราะหัวหน้าชมว่า งานนี้คุณทำได้ดีมากคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่ประโยคที่ซับซ้อน หรือยิ่งใหญ่แต่คือเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในใจคนในเวลาที่พอดีจนมันงอกเงยเป็นความเชื่อมั่นและความหวังที่ต่อยอดไปได้ไกลกลก ว่าที่คิด อย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งของคำพูดก็ทรงพลังไม่แพ้กันเพียงแต่เป็นพลังที่ทำลายแทนที่จะสร้างเราเคยเห็นคนที่หมดกำลังใจเพราะถูกใครบางคนดูถูกเราเคยเห็นเด็กบางคนไม่กล้าแม้แต่จะยกมือตอบคำถามในห้องเรียนเพราะครั้งหนึ่งเคยโดนเพื่อนหัวเราะเยาะเมื่อพูดผิด หรือเราอาจเคยเห็นคนที่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสใหม่ๆเพราะคำพูดที่เคยฝังอยู่ในใจว่าเธอไม่มีวันทำได้คำพูดเชิงลบเหล่านี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เช่นกันเพียงแต่มันเป็นเมล็ดแห่งความกลัวความไม่มั่นใจและความสิ้นหวังเมื่อมันหยั่งรากลึกลงไปในจิตใจผลลัพธ์ที่เติบโตโข ขึ้นมาก็จะเป็นต้นไม้ที่บั่นทอนชีวิตไม่ต่างจากเงามืดที่ก่อกุมใจคนไปตลอด คำถามคือเราจะเลือกหว่านเมล็ดพันธุ์แบบไหน บางครั้งเราอาจคิดว่าตัวเองไม่มีอำนาจอะไรเลยแต่ความจริงคือคำพูดทำให้เราเป็นผู้มีอิทธิพลต่อชีวิตของคนอื่น ได้แม้เพียงในระดับเล็กๆคนที่กำลังจะล้มเลิกความฝัน อาจเปลี่ยนใจเพราะคำพูดของเราคนที่หมดแรงจะเดินต่ออาจก้าวได้อีกครั้งเพราะคำพูดของเราและในทางตรงกันข้ามคนที่มั่นใจและกำลังเดินไปข้างหน้าอาจสะดุดล้ม และไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยก็ได้หากคำพูดของเรากลายเป็นการผลักให้เขาตกลงเหวแห่งความสิ้นหวัง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการรู้จักใช้คำพูดกับตัวเองเรามักจะพูดกับคนอื่น ด้วยความหวังดีแต่ลืมไปว่าเสียงภายในใจที่เราพูดกับตัวเองนั้น ก็มีพลังเช่นเดียวกัน หลายครั้งที่เราทำพลาดแล้วเราบอกตัวเองว่าเห็นไหมฉันมันแย่คำพูดเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในใจตัวเองและมันจะเติบโตเป็นความไม่เชื่อมั่นในศักยภาพแต่ถ้าเราเลือกเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองเช่น ฉันกำลังเรียนรู้ หรือฉันพลาดครั้งนี้แต่ฉันจะพยายามใหม่ คำพูดนั้นก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตที่ช่วยให้เรามีแรงยืนหยัดต่อไป คำพูดที่ดีไม่จำเป็นต้องหรูหราไม่จำเป็นต้องยาวหรือเต็มไปด้วยถ้อยคำสวยงามบางครั้งเพียงคำว่าขอบคุณฉันภูมิใจในตัวเธอหรือสู้ต่อไปนะก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางความคิดและความรู้สึกของใครบางคนได้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจเพราะเมล็ดพันธุ์ทุกเมล็ดต้องมีชีวิตถึงจะงอกงามได้เช่นเดียวกับคำพูดที่ต้องเปี่ยมด้วยความจริงใจถึงจะหยั่งรากลึกในใจผู้อื่นได้จริง ถ้าเราอยากให้ชีวิตนี้เป็นเหมือนสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้แห่งความหวังความศรัทธาและกำลังใจเราจำเป็นต้องเลือกคำพูด ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีและหว่านมันลงในที่ที่เหมาะสมไม่ใช่หว่านมั่วโดยไม่สนใจว่าจะงอกหรือไม่เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกพูดด้วยสติเรากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเพราะเมล็ดพันธุ์ของคำพูดไม่เพียงงอกในใจคนฟังแต่ยังอาจถูกส่งต่อไปยังอีกหลายชีวิตกลายเป็นวงจรแห่งพลังบวกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อเราเดินทางผ่านความจริงของชีวิตเราจะเห็นชัดเจนว่า คำพูดไม่ใช่เพียงเสียงที่เลือนหายไปกับลมแต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่หยั่งรากลึกลงไปในใจมนุษย์ และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนเกินกว่าจะวัดได้ด้วยเวลาเราอาจลืมคำพูดที่ตัวเองเคยเอ่ยออกไปแต่คน ที่ได้รับฟังอาจจดจำมันไปทั้งชีวิตและบางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่คำก็เปลี่ยนเส้นทางอนาคตของใครบางคนได้อย่างสิ้นเชิงนี่คือเหตุผลที่เราต้องมีสติทุกครั้งที่เอ่ยปากออกมาเพราะแท้จริงแล้ว เราทุกคนคือชาวนาที่กำลังเพาะปลูกสวนแห่งชีวิตของตัวเองและของผู้อื่นอยู่ทุกวัน การเลือกใช้คำพูดจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยแต่มันคือการตัดสินใจที่กำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ความคิดและความรู้สึกของทั้งเราและผู้คนรอบตัวคำพูดที่สร้างสรรค์เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโตสูงใหญ่แข็งแรงและให้ร่มเงาแก่ทุกคนที่ผ่านไปมาในทางตรงกันข้ามคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพิษที่สุดท้ายจะกลายเป็นต้นไม้แห้งเหี่ยวเต็มไปด้วยหนามคมที่บาดเจ็บใจทั้งผู้ปลูกและผู้คนรอบข้าง สิ่งที่เราควรตระหนักคือไม่ว่าชีวิต เราจะอยู่ในสถานะใดเราทุกคนล้วนมีพลังอำนาจ ในการสร้างหรือทำลายผ่านคำพูดคำชมเล็กๆอาจช่วยต่อเติมกำลังใจให้คนหนึ่งยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาได้อีกครั้งในขณะเดียวกันคำตำหนิที่ไร้ความเมตตาก็อาจทำให้เขาสูญสิ้นแรงใจไปตลอดกาลนี้จึงเป็นเหตุผลที่มนุษย์ผู้มีปัญญาควรใช้ถ้อยคำอย่างรอบคอบไม่ใช่เพราะต้องการให้ใครชื่นชมแต่เพราะตระหนักถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่คำพูดหนึ่งสามารถสร้างขึ้นได้ อีกประเด็นหนึ่งที่เรามักมองข้ามคือคำพูดไม่ได้เพียงส่งผลต่อผู้อื่น แต่มันยังสะท้อนกลับมาสร้างตัวเราเองอยู่เสมอคำพูดคือภาพสะท้อนของความคิดและความเชื่อภายในหากเราพูดแต่สิ่งลบกับตัวเองเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ขาดแสงสว่างเหมือนสวนที่เต็มไปด้วยวัชพืชและดินที่เสื่อมโทรมแต่ถ้าเราเลือกปลูกถ้อยคำแห่งความหวังและความศรัทธาลงในใจตัวเองเราก็จะสร้างสวนที่เขียวชอุ่มสดใสและเต็มไปด้วยพลังที่จะผลิดอกออกผลต่อไปในอนาคต การใช้คำพูดให้ถูกที่จึงเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยทั้งสติ และความเมตตามันไม่ใช่แค่การพูด ให้ไพเราะหรือสุภาพเท่านั้นแต่คือการพูดอย่างมีเจตนาที่จะปลูกสิ่งดีงามพูดเมื่อควรพูด และเงียบเมื่อควรเงียบเพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นพื้นที่ให้ความเข้าใจงอกเงยได้ดีกว่าคำพูดที่พร่ำโดยไม่ไตร่ตรองผู้ที่รู้จัก ใช้คำพูดเป็นจึงไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุดแต่คือคนที่พูดด้วยความหมายลึกซึ้งที่สุดพูดเพื่อเติมเต็มไม่ใช่เพื่อลบล้าง หากเราย้อนมองประสบการณ์ของตัวเองเราจะพบว่า คำพูดที่ยังคงติดอยู่ในใจเราเสมอไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูที่สุดแต่คือคำพูดที่มาพร้อมความจริงใจที่สุดบางทีอาจเป็นคำปลอบโยนจากพ่อแม่ในวันที่เราท้อแท้คำแนะนำจากครูที่เชื่อมั่นในศักยภาพของเราหรือคำสัญญาจากเพื่อนที่บอกว่าจะไม่ทิ้งกันนั่นคือเมล็ดพันธุ์แห่งความอบอุ่นที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในใจเราและทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ที่มีพลังยืนหยัดได้จนถึงวันนี้ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าคำพูดคือเมล็ดพันธุ์สิ่งที่ควรทำคือการเลือกหว่านแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่หว่านอย่างสเปะสปะไม่ใช่พูดเพียงเพื่อสนองอารมณ์ชั่ววูบแต่พูดด้วยความตั้งใจที่จะทำให้ชีวิตของใครบางคนดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังมีค่าเพราะเมล็ดพันธุ์เล็กที่สุดก็สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราควรจำไว้เสมอว่าทุกคำพูดที่เราเอ่ยออกไปคือการเพาะปลูกและวันหนึ่งเราจะต้องเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากสิ่งที่เราหว่านเองหากเราเลือกพูดด้วยความเมตตาความจริงใจและความหวังเราก็จะได้เห็นสวนชีวิตที่เต็มไปด้วยต้นไม้แห่งพลังบวกงอกงามอยู่รอบตัวเราแต่ถ้าเราเลือกพูดด้วยความโกรธความเกลียดและความดูถูกเหยียดหยามสิ่งที่เราจะได้เก็บเกี่ยวก็คือสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้พิษที่สุดท้ายก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ในท้ายที่สุดแล้วคำพูดไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสื่อสารแต่มันคือเครื่องมือแห่งการสร้างโลกโลกที่เราอยากอยู่เต็มไปด้วยความเมตตาความเข้าใจและความเชื่อมั่นหรือโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังความแตกแยกและความไม่มั่นใจสิ่งนั้นล้วนขึ้นอยู่กับคำพูดที่เราหว่านในแต่ละวันทุกถ้อยคำที่เราเลือกใช้คือการกำหนดอนาคตไม่ว่าจะของตัวเราเองหรือของคนรอบข้างและนี่คือเหตุผลที่เราควรตระหนักอยู่เสมอว่าคำพูดคือเมล็ดพันธุ์จงใช้มันให้ถูกที่